อ๋ออันนี้ค่ะคือพี่เจี๊ยบอะเขาวางตัวไว้ตั้งแต่เล่นฝันเฟื่องแล้วอะค่ะก็คือพระนางอะเป็นคู่กระจุยแต่ว่ารอเราทั้งคู่ปิดละครในคิวที่เรารับกันมาอยู่แล้วค่ะก็แต่ว่าคงมีนักแสดงท่านอื่นๆอีกซึ่งจุ๋ยก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงวันนี้พี่เจี๊ยบเพิ่งโทรมาเหมือนกันว่าเตรียมเข้าบอร์ดแล้วล่ะว่าจะมีนักแสดงใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะดีดีเพราะว่ากระแสของคู่จิ้นก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่ได้กลับมาแต่จริงๆเรารู้กันมาตั้งแต่ช่วงฝันเฟื่องแล้วแหละว่าเราจะต้องกลับมาเล่นละครด้วยกันอีกค่ะ
เรื่องนี้เป็นแนวไหนยังไง
พี่เจี๊ยบให้บอกหรือยัง <laughs> หนูก็ไม่รู้เอาเป็นว่าก็จะเป็นแนวแบบมีแอคชั่นนิดนึงค่ะก็น่าจะเป็นโรแมนติกดราม่าแอคชั่น
เอาเป็นเรื่องใหม่หรือว่าเป็นเรื่องรีเมคครับเรื่อง
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องใหม่ค่ะเป็นเรื่องใหม่ค่ะเป็นเรื่องพล็อตใหม่เลยอย่างเงี้ยค่ะก็มันน่าทางจะน่าจะสนุกเพราะว่ามันแปลกคืออย่างละครรีเมคเราอาจจะรู้ว่าเนื้อเรื่องมันเดินเป็นแบบไหนแต่อันนี้คือจุ๋ยเองจุ๋ยก็ไม่รู้เหมือนกันคือเป็นความแบบว่าพี่สาวทำแล้วจองตัวไว้ตั้งแต่ฝันเฟื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอารมณ์แบบภาคต่ออะไรเงี้ยเราก็รับเลยค่ะ
กลับมาจิ้นกันต่ออีกไหมครับ
ก็จริงๆตอนนี้มันก็มีน้องๆที่เขาทำเพจไว้ให้อะไรเงี้ยค่ะมีไอจีค่ะก็มีหลายๆคนก็จะแท็กรูปมามีทุกวันอะไรเงี้ยค่ะก็มันก็คงอยู่อะค่ะแต่ว่าแต่ละคนก็ต้องไปทำงานของตัวเองก็อาจจะต้องแบบไปเรื่องนั้นเรื่องนี้อาจจะมีคู่คนอื่นบ้างค่ะแต่ว่าเราก็ได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
พอมีกระแสข่าวกลับมาเล่น
ได้มีคุยกันหรือยัง ที่จะได้มาเล่นด้วยกัน
จริงๆทราบกันมาอยู่แล้วค่ะตั้งแต่ฝันเฟื่องแล้วอะค่ะรู้กันอยู่แล้วแล้วพี่เจี๊ยบก็ตอนนี้ก็ตั้งกลุ่มเป็นละครเรื่องใหม่แบบเอาไว้คุยกันส่งบทเรื่องย่ออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถามเรื่อง character อะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบให้พวกเราแบบไปลดน้ำหนักอะไรเงี้ยอย่างพุฒก็ต้องไป lean อย่างจุ๋ยก็ต้องแบบให้แบบลดน้ำหนักอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือเราให้แบบดูให้มันเหมาะกับ character ของตัวละครนั้นๆนะคะ
อ่านบทคร่าวๆหรือยังคะพี่จุ๋ย
จุ๋ยเห็นเป็นทรีทเมนต์นะคะเราก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องย่อนิดนึงแต่ว่าบทสรุปหรือว่าทั้งหมดของเรื่องเนี่ยมันอาจจะยังไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดนะคะเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นละครที่เราสร้างขึ้นมาใหม่พล็อตมาอะไรเงี้ย
เจอกันครั้งที่สองก็คงไม่เก่งแล้ว
โอ้ยไม่เก่งแล้วสนิทกันมากค่ะ
พอร่วมงาน
กลัวไหมว่าแบบถ้าไปร่วมงานกับพระเอกคนอื่นแบบแฟนๆอาจจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหมีไม่โอเคด้วยเหรอ
เออแบบเหมือนเราเป็นคู่จิ้นกันเลย
ไม่นะตอนนี้ก็เล่นกำไรมาศอยู่ก็ยังไม่มีใครว่าอะไรนะคะที่ต้องไปเล่นกับเต้ยพงศกรอะไรเงี้ย ก็สนุกสนานกันดีคือถือว่าคนดูอะ รอดูเรามากกว่าว่าเอ้ยแต่ละเรื่องเราจะพลิก character หรือว่าจะมี character ของตัวละครเป็นแบบไหนนะคะแต่ว่าสำหรับเรื่องที่จะต้องเล่นกับพุฒเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแฟนคลับบ้านคู่ที่เขาก็อาจจะรอคอยอะไรเงี้ยหรือว่าชื่นชอบมาตั้งแต่ฝันเฟื่องจริงๆแล้วอะเขาไม่ได้อยากให้จุ๋ยเล่นกันแค่สองคนนะคืออยากให้ทีมฝันเฟื่องอะกลับมาเล่นเป็นภาค2ใหม่อะค่ะ
แต่เราค่อนข้างถูกจับตามองเพราะล่าสุดมีกระแสข่าวว่าพุทธเขาบอกว่าเขากับแฟนห่างกันแล้วอะไรเงี้ย เขาโดนโยงไหมอ่ะ
ไม่กลัวแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วจุ๋ยกับพุฒเนี่ยก็สนิทกันมานะคะแต่ว่าอย่างเรื่องส่วนตัวเราก็จะไม่ถามกันแล้วก็โตๆกันแล้วจุ๋ยคิดว่าแต่ละคนตัดสินใจกันเนี่ยมันก็มีเหตุผลของตัวเองนั้นก็จะไม่ถามกันแล้วก็คือเป็นคนไม่ชอบดราม่าดังนั้นจะเป็นเน้นจุ๋ยกับพุฒเนี่ยจะเน้นแบบแนวตลกตบตีมากกว่าค่ะถ้าดราม่าเนี่ยไม่ขอไปยุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวสาวของพี่พุทธจะเข้าใจผิดไหมคะ
เออคงไม่นะคะจุ๋ยว่าเขาก็น่าจะเคลียร์เรื่องของเขากันเองอะไรเงี้ยเพราะจุ๋ยเองจุ๋ยก็ไม่เกี่ยวจุ๋ยก็เรื่องของตัวเองยังไม่รอดเลยค่ะ ขอให้จุ๋ยได้เคลียร์เรื่องตัวเองก่อนนะคะค่ะ
เป็นไงคะเรื่องของตัวเอง
เออนั่นน่ะสิ ต้องมองเขาเรื่องตัวเอง
มีโอกาสที่จะกลับไปไหมคะ
ได้กลับไปคุยอะไรไหมครับ
สำหรับคือปกติตอนนี้พี่หนามเขาก็ยังส่งของหรือว่า ส่งมาทักทายนะล่าสุดที่ได้รับรางวัลก็ยังส่งดอกไม้มาให้อะ พี่น่ารักกับจุ๋ยเสมอแต่ว่าจุ๋ยเองอ่ะคืออยากที่ให้ตอนนี้เป็นเรื่องเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงคนอื่นที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงอ่ะจุ๋ยสงสารเขาที่เขาต้องมานั่งรับรู้ฟังข่าวตลอดเวลาคือเราเป็นคนในวงการเราชินอยู่แล้วที่จะเจอนักข่าวแบบนี้แต่ว่าบางครั้งข่าวออกมาอะไรเงี้ยเราก็แบบกลัวเขาแบบเอ้ยจะแบบ ทำไมต้องมีข่าวด้วยอะไรเงี้ยค่ะจุ๋ยก็เกรงใจเขามากกว่าแต่จริงๆเขาก็ชิลแหละแต่จุ๋ยก็แบบเกรงใจเขาเองค่ะก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากละ
เรียกว่าตอนนี้เขาก็ยังงอๆอยู่ไหมคะพี่จุ๋ยเห็นยังส่งดอกไม้
พี่น่ะเหมือนเขาทำความดีอะคือเขาแบบเขาอยากจะทดแทนชดเชยในสิ่งที่เขาขาดหายไปอะไรเงี้ยค่ะที่สมัยตอนที่เราคบกันเราจุ๋ยอาจจะไม่ได้รับแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะเขาจะอาจงานยุ่งตอนนี้เขาก็เลยเหมือนแบบมาทำให้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องคิดมากนะบางอย่างรับไปเหอะอะไรเงี้ยจุ๋ยก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาขอให้เอาเงินนั้นไปทำบุญจะดีใจมากอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบเริ่มแบบ ห่างๆจะนานๆทีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหตุการณ์สำคัญเช่นได้รางวัลอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเขาไปเจอที่น่าสนใจเขาก็จะเช่นหนังสือเขาก็จะฝากมาให้อะไร
ถ้าเขาทำแบบนี้บ่อยๆเราจะแบบใจอ่อนบ้างไหมคะพี่จุ๋ย
เราใจอ่อนไหม
โหย คือความดีมันก็ดีอะแต่ว่าเรื่องราวของการคบกันมันอยู่ที่คนสองคนไงจุ๋ยก็อธิบายพี่ๆนักข่าวไม่ได้ว่ามันคืออะไรว่ามันเป็นเรื่องของคนที่เข้าใจกันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะที่มันจะกลับมาได้หรือเปล่า
เหมือนตอนนี้หัวใจพี่จุ๋ยก็ยังไม่แข็ง
มันจะ
ถามว่าแข็งแรงไหมยังไม่แข็งแรงดังนั้นตอนนี้มีคนเข้ามาจุ๋ยเลย จุ๋ยยังเฉยๆอยู่จุ๋ยยังรู้สึกว่าจุ๋ยขออยู่กับตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่รู้ว่าปีนี้จะ รู้สึกว่าอยากจะเปิดรับคนใหม่มาตอนไหนเหมือนกันยังไม่รู้สึกอย่างนั้นนะคะ
อืม
ใช่จุ๋ยคนเดียวเลย จุ๋ยคนเดียวจุ๋ยเป็นจุ๋ยคนเดียวอะค่ะแต่ว่าพี่หนำเข้าใจค่ะช่วงเริ่มงานเราทำงานเยอะเขาก็เริ่มมีงานเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบตึกออกแบบห้องออกแบบอะไรหลายๆอย่าง
หรือว่าในใจกำหนดไว้แล้วว่ายังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับ return แล้ว ไม่สานต่อ
คือตอนนี้ความรู้สึกมันยังไม่ได้ กลับไป return นะความรู้สึกมันยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าอนาคตรับปากไม่ได้จริงๆว่าชีวิตความรักของจุ๋ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยมัน อาจจะคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้แล้วรู้สึกแบบคลิกทันทีแต่ว่าเรายังไม่เจอคนนั้นหรืออาจจะกลับไป return ก็ได้นะมัน50-50เอาว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตจุ๋ยบอกพี่นักข่าวอยู่แล้วจุ๋ยไม่เคยแบบไม่บอกอยู่แล้วไง
ยังมีหนุ่มนอกวงการ
ยังแบบ เราถ้ากลับไป
ดีทางนี้เห็นทางโน้นพยักหน้า
คือมันไม่ได้กลัวอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรากลับไปด้วยความไม่พร้อมอ่ะสุดท้ายพอกลับมาแล้วมันไปไม่รอดเดี๋ยวมันจะเสียใจกันทั้งคู่แล้วมันก็จะเสียใจหนักกว่าเดิมอะค่ะตอนนี้มันก็ต่างคนต่างฝ่ายก็เริ่มทำใจได้แล้วดังนั้นเราต้องมั่นใจแน่นอน 100% ว่าการกลับไปมันจะดีค่ะ
เราไม่มั่นใจในตัวเขาไม่มั่นใจในตัวเขา
อุ้ย พี่หนามเขาก็ดีในส่วนของเขาอะค่ะแต่ว่าในส่วนของเราที่ เรียกว่าอะไรเงื่อนไขของคนสองคนที่ไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตหรือความคิดอะไรเงี้ยมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ย ต้องยอมรับนะว่า 20 ปีพี่หนามเขาอยู่อเมริกาอยู่เมืองนอกมาตลอดนะคะดังนั้นความคิดเขาก็จะฝรั่งนิดนึงส่วนความคิดเราก็มาตามหน้าเลยค่ะไทยไทยค่ะ
ยังมีหนุ่มนอกวงการตามส่งดอกไม้ให้อยู่ไหมคะ
ก็ไม่แล้วเพราะไม่ได้ให้ไลน์ไปอะค่ะก็เหมือนก็ นิดนึงอะไรเงี้ยเรายังไม่พร้อมจริงๆอะเราไม่อยากจะไปคุยกับใครหรือไม่ให้ความหวังใครหรืออะไรเงี้ยเมื่อเราไม่พร้อมเราก็ยังไม่อยาก